สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุในรอบปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็คือจะเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพ ผู้สูงอายุในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ตามระเบียบเลยก็คือท่านอายุครบ หกสิบ ปีในเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะค่ะก็มีอยู่ท่านหนึ่งค่ะสอบถามผอ.น้อยเข้ามาค่ะท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ สิบเจ็ด สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าศูนย์เก้า ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหนค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะสำหรับท่านที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าศูนย์เก้า ท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ซึ่งเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะจ๊ะ ค่ะ ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนี้ท่านอายุ ห้าสิบเก้า ปี ห้าสิบเก้า ปีในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะจ๊ะ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าศูนย์เก้า ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ไม่ควรให้เกินเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สะดวกช่วงไหนท่านไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลย แต่ไม่ควรให้เกินเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพราะอะไร เพราะว่าผอ.น้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียวท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป ซึ่งเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นเดือน เอ่อ ที่อยู่ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นไปตามระเบียบเลยนะคะ ค่ะ ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุที่ไหน ไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหมต้องเป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะถึงคราวที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้ท่านโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ได้สำเร็จค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุท่านลงไปแล้ว ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงเดือนไหนปีพศไหนเป็นต้นไปไม่ว่าจะเป็นการย้ายภูมิลำเนาย้ายภูมิลำเนาอย่างไรสิทธิ์จะได้รับต่อเนื่องจากที่เดิมแล้วมาที่แห่งใหม่ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ